สวัสดีครับ พบกับบ่าวเกียง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาชมสวนลำไย ยามแลงๆบรรยากาศ ยามเย็น เดี๋ยวกลับกล้องก่อน บักหุ่ง ดกอีหลี นาวต้นเดียวกินได้เบิดบ้าน ดก ไก่
มีแต่แนวมาขายเงินบ่มีสิซื้อ ใครแต่เขาขี่เขามา เออ
ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ลำไย ยังบ่ได้ ใหญ่ดีปานใด ก็สิ ประมาณจักเดือนสองเดือน ปีนี้ติดหมากดีอยู่ ดีอยู่ พู้น แต่หมากลำไย ตอนแรกว่าสิไลฟ์สดแหละ สัญญาณบนเขาบ่มี สัญญาณขาดๆหายๆ ก็เลยต้องได้ อัดเป็นคลิป แถวนี้ก็สิเป็นป่าลำไยทั้งนั้นเลย บ่มี ผลไม้อย่างอื่น มันก็สิเป็นลำไย บรรยากาศยามแลง บรรยากาศดีลมเย็น เป็นสระน้ำเอาไว้ใช้บ่มีน้ำประปา เก็บน้ำไว้ใช้เอง ก็สิประมาณนี้อยู่บนเขา มัดกิ่งลำไย ดกหลาย บ่ทันใหญ่ เดโดมานี่มา เดโดมา มาทางนี้ ไอเดโดไอเดโด <laughs> มึง